สวัสดีค่ะ วันนี้ ซี เอ็ม จะมาให้ความรู้ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการรายกรณี Case Management ซึ่งชุดความรู้นี้แบ่งเป็น ห้า ตอน สำหรับตอนนี้คือตอนที่ ห้า ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้งานของผู้จัดการรายกรณีประสบความสำเร็จ เชิญทุกท่านพบกับเนื้อหากันเลยค่ะ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้งานของผู้จัดการรายกรณีประสบความสำเร็จ หนึ่ง ลักษณะของงานมีความเป็นอิสระในตัวเอง สามารถวางแผนการทำงานของตนเอง ทั้งแผนบริการ Service Plan แผนปฏิบัติการ Contact Plan Task Plan ส่งผลให้การทำงานมีความคล่องตัว ท้าทายในการคิดค้นหาบริการ ทางเลือกใหม่ๆในการจัดบริการ สอง การทำงานของผู้จัดการรายกรณี มีแนวทางการบริหารงานที่มีระบบ และเป็นที่ยอมรับได้ในการบริหารงานระดับสากล เพราะเป็นการบริหารอย่างมีหลักการ มีแผนการเป็นวงจร การทำงานที่มีขั้นตอนชัดเจน ลักษณะงานที่มีเป้าหมายและท้าทาย ทำให้ผู้จัดการรายกรณีเกิดความตื่นตัวในการทำงานที่ได้รับมอบ สาม เทคนิคในการทำงานของผู้จัดการรายกรณี อยู่บนฐานการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย แต่ต้องคำนึงถึงความต้องการแท้จริงของเคส การคิดร่วมตัดสินใจร่วมอย่างมีระบบของนักสหวิชาชีพต่างๆ ผสมผสานกับการยืนอยู่บนข้อเท็จจริงของปรัชญาและเป้าหมายขององค์กร นอกจากนี้ยังเน้นการทำงานหลากหลายระดับ ทั้งในระดับแก้ไขปัญหารายบุคคลอย่างมีแผนเฉพาะราย และในระดับการประสานกับแหล่งทรัพยากรที่กว้างขวาง ตลอดจนการทำงานเคลื่อนไหว งานรณรงค์กับคน และหน่วยที่มีทรัพยากรในชุมชนอีกด้วย สี่ ทักษะในการดำเนินงานของผู้จัดการรายกรณีไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการเรียนรู้ในสาขาใดโดยเฉพาะ จึงทำให้ผู้จัดการรายกรณีต้องเป็นผู้ที่มีแนวคิดเชิงบูรณาการ มองกว้างไม่คับแคบ แต่ต้องอาศัยประโยชน์จากการประสานแนวคิดความรู้หลายๆสาขามาประกอบกัน ผู้จัดการรายกรณีจะเป็นผู้สื่อสารประมวลความเห็นของมุมมองนักวิชาชีพต่างๆ ให้เกิดการยอมรับในทางปฏิบัติที่เป็นจริงให้ได้มากที่สุดค่ะ ห้า กิจกรรมการดำเนินงานของผู้จัดการรายกรณีสามารถวัดและประเมินค่าได้ เพราะมีแผนการดำเนินงานและแผนเฉพาะรายเป็นกรอบกำหนดทิศทางของการทำงาน รวมทั้งในระยะหลังมีการพัฒนาเครื่องมือต่างๆ มาประกอบการทำงานของผู้จัดการรายกรณีมากขึ้น มีกิจกรรมในการจัดการบริการ มีการตรวจสอบในเชิงคุณภาพมากขึ้น เช่น แผนงานกิจกรรม หรือ Contract Plan ที่ระบุถึงรายละเอียดกิจกรรมต่างๆที่เคสควรได้รับ การระบุวัน เวลา กำหนดผู้รับผิดชอบในการจัดการบริการ หรือการจัดทำแผนบริการที่กำหนดเป้าหมายร่วมกันกับเจ้าของชีวิต ที่เรียกกันว่าแผนชีวิตหรือ Life Plan ที่ผู้จัดการรายกรณีจะทำงานร่วมกับเคส เพื่อให้เคสได้แสดงออกถึงเป้าหมาย และความต้องการในชีวิต ในทัศนะของเขา และจะได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนทัศนะ ในระหว่างการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเคส และผู้จัดการรายกรณีด้วย หก งานของผู้จัดการรายกรณี เป็นงานที่สร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบบริการอย่างสมานฉันท์ คือรับฟังปัญหาจากทุกฝ่าย เปิดเวทีให้ทุกฝ่ายได้เสนอแนะ สะท้อนความเห็นอย่างสร้างสรรค์ ไม่มีการโยนปัญหาใส่กันโดยหาผู้รับผิดชอบไม่ได้ หรือไม่มีลักษณะหาคนทำผิด หรือคู่ขัดแย้ง แต่ไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างจริงจัง และยังเป็นฝ่ายกระตุ้นให้นักสหวิชาชีพ ได้เข้าใจกันและกันอย่างแท้จริง บนแนวคิดที่ยึดเคสเป็นฐาน ไม่ใช่ยึดวิชาชีพของตนเป็นฐาน เจ็ด งานของผู้จัดการรายกรณี เป็นการยกระดับการทำงาน จากการทำงานกับปัจเจกบุคคลแบบเดิม มาสู่การทำงานกับกลุ่มและระบบสังคมแวดล้อม ตั้งแต่ระดับหน่วยงานองค์กร ไปถึงหน่วยงานชุมชนและสังคม ซึ่งก่อให้เกิดอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับที่กว้างขวางกว่าเดิม โดยสรุป การทำงานของผู้จัดการรายกรณีจำเป็นต้องปรับบทบาทตนเองให้มากกว่าการทำงานสังคมสงเคราะห์เฉพาะราย Case Work โดยต้องเพิ่มบทบาทในการปฏิบัติงานให้มากขึ้น เพราะบทบาทของผู้จัดการรายกรณีจะเป็นบทบาทที่ต้องทำงานทางด้านกว้างในการเชื่อมโยงบริการเฉพาะราย ไปสู่การทำงานเพื่อปรับปรุงระบบของหน่วยงาน ให้เอื้อต่อการให้บริการ และการทำงานด้านลึกที่ต้องอาศัยความรู้ เทคนิคทักษะเฉพาะทาง จากทีมงานสหวิชาชีพ รวมถึงการจัดการทรัพยากร ซึ่งรวมถึงการบริหารงบประมาณ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ระหว่างหน่วยงาน สร้างความเป็นหุ้นส่วนของทุกฝ่าย หรือยกระดับไปที่การทำงาน เพื่อสร้างเงื่อนไขให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับแผนงานนโยบายที่จำเป็น ตัวอย่างของแผนงานกิจกรรม Contract Plan และแผนชีวิต Life Plan จะมีรูปแบบตามนี้ค่ะ แผนงานกิจกรรม Contract Plan จะประกอบไปด้วย เป้าหมาย แผนดำเนินการว่าจะทำอะไร ทรัพยากร โดยระบุว่าสามารถติดต่อใคร หรือหน่วยงานอะไร เพื่อจัดการทรัพยากร และให้การช่วยเหลือ รวมถึงกำหนดประเด็นที่ต้องเตรียมในการประสานงาน เช่น จะพูดคุยเรื่องอะไร ต่อรองเรื่องใด และระบุระยะเวลาในการดำเนินการให้ชัดเจน แผนชีวิต Life Plan จะระบุถึงสถานการณ์ ข้อท้าทาย เป้าหมายที่ผู้จัดการรายกรณีต้องการ เป้าหมายที่เคสต้องการ และระบุเป้าหมายร่วมที่เกิดจากการทำงานร่วมกันในด้านต่างๆ ค่ะ แผนชีวิต Life Plan จำเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ทำให้เคสได้แสดงออกถึงเป้าหมาย และความต้องการในชีวิต ในทัศนะของเขา และจะได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนทัศนะในระหว่างการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเคส และของผู้จัดการรายกรณีต่อไปค่ะ ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชุดความรู้เรื่องการจัดการรายกรณี Case Management นะคะ หวังว่าชุดความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการประยุกต์ใช้สำหรับการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ใช้บริการต่อไป ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ